นั่งทำงานแต่อยากฟังเพลง วันนี้มีลำโพงดีๆ มาแนะนำที่สามารถเปิดปิดเพิ่มเสียงลดเสียงด้วยคำสั่งเสียงได้ เปิดเพลง
กำลังเปิดทางยูทูบมิวสิค
เพิ่มเสียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อยากให้
หยุดเล่นเพลง สำหรับเจ้าลำโพงอเนกประสงค์ตัวนี้ก็คือ Google Nest Mini เวอร์ชันสอง นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองหามาเล่นดู เพราะว่ามีความสามารถในการสั่งงานด้วยเสียง แล้วก็ รองรับการควบคุมอุปกรณ์หลายๆแบบด้วยเสียง